ฝากกันครับเดี๋ยวสักครู่มาพบกับคุณสิริบูรณ์และคุณพัชรศรีครับ
ยุ่งอะไรมันหนักตรงไหนของเธอ ไม่มาเจอก็ไม่ได้งอสักหน่อย ทำมันเป็นโรคจิตมาว่ากันบ่อยๆแล้วเธอละดีจังเลยหรือไง เงียบไปเลย
สนับสนุนช่วงผู้หญิงรอบรู้โดย Figaro ซี โอ เอ สกัดจากเมล็ดดอกทานตะวันซื้อ Figaro ซี โอ เอ หนึ่งกล่องรับฟรีอีกหนึ่งกล่องทันที สวัสดีค่ะ พบกับเอค่ะ
นี่แค่ผิวขาว แต่นี่ขาวดูมีเลือดฝาด ขาว ขาวดูมีเลือดฝาด Biore Healthy White System ใหม่ ครีมบำรุงเพื่อผิวหน้าขาวที่มี Green Tea Complex ปรับผิวให้ดูขาวขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ผสาน Yuzu Orange ให้ผิวดูสุขภาพดี ค้นพบความแตกต่างระหว่างผิวขาวและขาวสุขภาพดี เปล่งปลั่งดูมีเลือดฝาด Biore Healthy White System
ที่รัก เราไปกันได้ดีมากนะ แต่ฉันเพิ่งค้นพบอะไรที่มันตื่นเต้นกว่า
สัมผัสประสบการณ์ความหอมยวนใจที่ไม่มีใครหอมกว่า Clairol Herbal Essence
<laughs> ใช่เลย
Clairol Herbal Essence
อารมณ์อื่นถึงได้ไม่บ่อย แต่อารมณ์อร่อย ถึงรสแท้ได้ทุกวัน น้ำปลาแท้ตราปลาหมึกคงคุณค่าถึงรสแท้
ประสบการณ์ใหม่อยู่ในมือคุณแล้ว หมากฝรั่งคูลแอร์อืมไอเย็นสดชื่น เย็นนาน หมากฝรั่งคูลแอร์จากริกลี
ในแต่ละวันงานรัดตัวไม่มีเวลาแน่นอนหรอกค่ะ แต่เมื่อไหร่ที่ว่างนะคะ ก็จะให้เวลากับการดูแลตัวเอง ออกกำลังกาย พักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ และยังเลือกรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากสาหร่ายสไปรูลิน่าค่ะ
สไปรูเมตคือสาหร่ายสไปรูลิน่าชนิดแคปซูล สไปรูเมตสิ่งดีๆ ที่คุณเลือกได้
แม่ซื้อแล้วแกะเลยแกะเลย
นี่คอมพิวเตอร์นี่
เป็นลมอีกแม่
ซื้อตราองุ่นวันนี้ลุ้นโชคอิ่มสมองสองชั้นโชคชั้นที่หนึ่งเปิดปั๊บรับคอมพิวเตอร์
ยังมีลุ้นโชคชั้นที่สองอีกนะแม่
โชคชั้นที่สองเขียนชื่อที่อยู่หลังฉลากตราองุ่นพร้อมชื่อโรงเรียนรับคอมพิวเตอร์ทั้งคุณและโรงเรียน
ถ้าแม่ได้โรงเรียนผมก็ต้องได้ด้วยนะสิ
หมดเขตสามสิบมิถุนายนนี้
ครีมนี้หรือครีมไหน ขอแค่เป็นครีมลดริ้วรอยมูลค่าไม่ต่ำกว่า สามร้อย บาท ก็ใช้แลกโอเล Total Effects ที่ลดรอยแห่งวัยทั้ง เจ็ด ประการได้ฟรี ถึง ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้
สนับสนุนช่วงผู้หญิงชวนคุยโดยดาวโคแล็กซ์ยาระบายสำหรับท้องผูกเวชภัณฑ์ต้นตำรับของโบริงเกอร์อินเกอร์ไฮเยอรมนี